สวัสดีครับ วันนี้พี่เอสจะมาสอนวิธีทำลูกเต๋าสวยๆแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องใช้กาว ขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการพับลูกเต๋านั้นมีกระดาษ สิบห้าคูณสิบห้า กับ สิบสี่จุดเจ็ดคูณสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ขั้นแรกให้เราเอากระดาษ สิบห้าคูณสิบห้า มาใช้ก่อนนะครับ ขั้นแรกให้เราพับจากขอบนี้มาหาขอบนี้นะครับ แบบนี้ค่อยๆพับนะ อ่า พอเห็นว่ามันตรงแล้วค่อยรีดนะครับ อ่า แบบนี้ อ่า อ่า ร้อย เสร็จแล้วให้เราเปิดออกมา ให้เราหมุนกระดาษมามุมนี้ แล้วก็ขอบนี้ชนขอบนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า พอได้แบบนี้แล้วให้เราเปิดกระดาษออกมา เขียนว่าเป็นรูปบวกนะครับ ให้เราพับ มุมนี้เข้ามาตรงกลางตรงนี้นะครับ แบบนี้ พอได้แล้วก็ค่อยรีดตรงนี้นะครับ ขั้นต่อมาเราเอามุมนี้เข้าหามุมนี้นะครับ อ่า แล้วก็เอามุมด้านนี้เข้าตรงนี้ แล้วก็พับตรงนี้ ตรงนี้ก็พับเข้าหาตรงนี้นะครับ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราพับขึ้นมาตรงขอบนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ประมาณ สามจุดห้า สามจุดห้า นะครับ ประมาณ โดยประมาณนะ แบบนี้ ถ้าไม่ชัวร์ก็สามารถเอาบรรทัดมาวัดได้ก่อนนะครับ แล้วก็พอได้แบบนี้แล้ว ให้พับอันนี้ลงมาหาตรงนี้นะครับ ลงมา อ่า แบบนี้ แล้วก็รีดตรงนี้นะครับ รีด รีดตรงนี้ แล้วก็รีดตอนด้านท้ายนี้ด้วยนะครับ แบบนี้ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ให้เรา เปิดกระดาษออกมานะครับ อ่า เห็นว่าตรงนี้มันจะเปิดขึ้นนะ แล้วก็รีดตรงนี้ไว้เลยก็ได้ ต่อมาให้เราหมุนกระดาษนะครับ มาด้านนี้ มาได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรา พับขึ้นไป ทีนี้ก็ดูง่ายขึ้นแล้วนะครับ ให้ดูจากหมวกจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ก็ให้พับขึ้นไปถึงจุดนั้นเลย แบบนี้ แล้วค่อยรีดตรงนี้ แล้วก็พับลงนะครับ เห็นไหม มันก็จะพอดีเป๊ะตรงนี้ แล้วก็รีดตรงนี้ อ่า จะได้เป็นรูป แบบนี้ หน้าตาแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วเราเปิดออกมา ปุ๊บปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ขั้นต่อมาให้เราดึงตรงนี้ครับ ขึ้นไป ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ขึ้นไป ขั้นตอนต่อมาให้เราพับตัวนี้เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็รีดกระดาษตรงนี้ อ่าแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้พับทับลงไปนะครับ แบบนี้ อ่าแบบนี้ ก็รีดเลยนะครับ ตรงนี้รีด อ่าพอรีดเสร็จแล้วให้เราเปิดออกมา ให้เราพับแบบนี้นะครับ ให้เอาขอบนี้มาไว้บนนี้นะครับ แบบนี้ ตอนแรกให้แบบนี้ กดลงแบบนี้นะครับ กดลงแบบนี้ อ่ากดลงแบบนี้ แล้วเอาขอบนี้ มาไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้ช้าๆปุ๊บ นะครับ อ่า ดูทันไหมอีกรอบนึงนะ ก็ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เอาขอบนี้ไว้ตรงนี้ ตอนแรกยกขึ้นมาก่อน แบบนี้ แล้วก็ กดลงมากดมันลง แบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม รู้สึก เอาขอบนี้ พอแล้วก็ค่อยๆรีดนะ ดูเหมือนยากนะครับ แต่ไม่ยากหรอกถ้าได้ทับจริง ต่อมาให้เราพับอันนี้ลงมานะครับ ต่อมาให้เราพับอันนี้ลงนะครับ แบบนี้ อ่า แบบนี้ พับลงไป แล้วต่อมาให้เราหมุนมาด้านนี้นะครับ ก็ทำเหมือนด้านเมื่อกี้นั่นแหละครับ ก็กดลง แล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าครับ แบบนี้ ต่อมาให้เราพับอันนี้ก็เข้าไปมันตรงนั้นนะครับ แบบนี้ แล้วตัวนี้ก็พับเหมือนกัน แบบนี้เข้ามา แล้วก็กดอันนี้ลง อ่า ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับ พอเราพับกล่องนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ เอากระดาษแผ่นนี้นะครับ มาพับต่อนะครับ ก็ขั้นตอนให้ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็พับ มุมชนมุมขอบชนขอบเหมือนเดิม แล้วก็รีด ก็ให้เปิดมา แล้วก็พับ เหมือนกับขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนกันทำทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะ แล้วก็เปิดออกมา ขั้นตอนต่อมาให้เราพับอันนี้เข้าด้านตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าบางคนที่สงสัยว่าทำไมต้องทำให้ขนาดต้องต่างกันด้วย ผมจะตอบตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าทำขนาดที่เท่ากันนะครับ มันจะมีปัญหาตอนที่ประกอบเข้ากันนะครับ พอประกอบถ้ามันเท่ากันมันก็จะประกอบเข้ากันไม่ได้นะครับ มันจะติดนะครับ ถ้าเราต้องเอาเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ มันจะได้เข้ากันพอดีนะครับ ถ้าเล็กมากเกินไปก็จะอาจจะทำให้ปัญหาตอนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันจะหลวม นะครับ ต้องให้พอดีกันนะครับ มันจะได้พอดีเป๊ะ โอเค แบบนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็พับขึ้นมา ถ้าอยากให้รู้ว่าเท่าไหร่ก็ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เหมือนเดิม วัดได้เลยนะครับ ประมาณ สามสิบห้า นะครับ แล้วก็กดลง ที่เห็นว่าผมไม่ ไม่เอามาวัดนะครับ เพราะว่าผมพับมาหลายอันแล้ว ก็เลยไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ผมใช้จานกะเอาเลยนะครับ เพราะว่า มันเสียเวลานิดหน่อย แต่ว่าถ้าคนที่เพิ่งทำใหม่ก็ สามารถทำแบบว่า แบบมาวัดก่อนก็จะเป็นการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าการที่ทำแบบว่าไม่วัดนี่ก็จะอาจจะทำให้มันมีปัญหาก็ได้ครับ มันอาจจะไม่เป๊ะ เออ มันจะเป็นปัญหาตอนนั้นนะครับ มันจะไม่ค่อยเป๊ะ เออ ไม่เป๊ะแล้วก็จะมีปัญหาตรงไหนแล้วครับ อ๋อ ก็ประมาณแบบว่า อาจจะพับลงมาแล้วมันไม่สวยนะครับ อ่า เปิดตรงมานะครับ มันอันกี้ อ่า พี่แนะนำหน่อยนะครับ อ่า ตรงนี้ ให้เราหันหลังด้านนี้ อ่า ถ้าเราอันนี้นะครับ ตัวขนาด สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ ให้เราเริ่มวาดก่อนเลยนะครับ วาด สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว ส่วนอันที่เป็นอันที่สิบสี่นะครับ ก็ให้เราวาดเหมือนกันนะครับ แต่เป็นแต่ตรงกลางตรงเดียวนะครับ เป็นเอาสีแดงมาวาดเป็นวงกลมอันเดียวเลย ก็จะสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะวาดให้ดูนะ พอวาดลูกสีลูกเต๋าวันนี้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ประกอบลูกเต๋านะครับ อ่ะ ตอนนี้ ให้เราปิ้นเข้ามาด้านนี้ ก็ พับเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็รีด การรีดตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าตอนที่เราประกอบ ประกอบเข้ากันนะครับ ประกอบเป็นลูกเต๋าแบบนี้ ก็จะทำให้มันพับง่ายขึ้นนะครับ อ่ะ นี่เปิดออกมา โอเค เหมือนเดิมครับ เอาขอบนี้เข้าหาขอบนี้ นี่ครับ แล้วก็กดลง ไหมขั้นตอนเหมือนกันเลยครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ทำเหมือนกัน มันไม่ต่างกันหรอกครับ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน กดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็กดตัวนี้เข้าไปนี่ แล้วก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ ถ้าปิดปุ๊บ เรียบร้อย อ่า ก็เสร็จแล้วครับ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายให้เราประกอบตัวนี้นะครับ ให้เรายัดกล่องนี้เข้าไปนะครับ ค่อยๆเบาๆมือนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ากล่องที่พอดีกันก็ค่อยก็จะเข้าง่ายก่อนนะครับ ก็พยายาม กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ไม่ต้องรีบ อ่า อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ลูกเต๋าสวยๆนะครับ ถ้าใคร อยากให้พี่สอนพับอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ฝากบอกได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่อง S Super S ด้วยนะครับ วันนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ